ช็อตนี้ต้องขยาย ภาพนี้ต้องขยาย อุ้ย ดอกนี่อ่อนๆ แต่เน่าน้ำพูน สองสามดอกหนึ่งอยู่เทิงๆ ค่ะ เห็นแม่พญานี่บางหัน ก็เลยมา ภาพนี้ต้องขยาย แม่เบิ่งแน่ค่ะ น้องสาวหล่าเซเลอร์มูนได้กินสมใจแล้ว นางมักกินเห็ดป่านี่ รู้จักป่านี่ก็ย้อนนาง นางบอก นาง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกับยายตาพาทำพาเลาะอีกแล้วนะคะเนาะ พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ นัดกับอาพา นัดกับอาพา อาพาไปเฮ็ดธุระ อาพากลับมาสิมาหา พ้อกันแต่อยู่ในป่าพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เห็ดออกเนาะค่ะเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ได้สาหัวนำซุมื้อพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเหี่ยออก เป็นคนขี้ฮ้อนค่ะ เป็นคนขี้ฮ้อน เดี๋ยวสิพาไปเก็บอัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าเห็ดดำน้อยเฮา ออกหลายเป็นตาหน่าย แต่ว่ามันไปบ่ทั่วพี่น้องค่ะ มันไปบ่ได้ทั่ว ป่าแถวบ้านนี่หลายเป็นตาหน่าย ป่าเห็ดเผิ้ง ไปเก็บป่าหนึ่งป่าหนึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ 2-3 ชั่วโมงแต่ละป่า ก็ใช้เวลาแน่ ปะค่ะ เห็นเห็ดสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพี่น้องค่ะ พุ่นดอกเท่า สี่ห้าดอกข้างใน เฮาก็ย่างเข้าตีนป่าพี่น้องค่ะ จังใดจัง โอ้ย เป็นคืออาภาว่าอีหลี วีคอน อีหยังก็ล่ะ วีคอนกายบักม่วง แม่จ้า ลืมฮอด เห็ดเผิ้งน้อยออกแล้วค่ะ เหลือโตมันแซ่บ พี่น้องค่ะ งามงาม นี่ ไอ้ นี่ค่ะ อุ๊ย ตาย ไม่สมาทำลายน้ำใจข่อยคักแท้ บ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะ ป้าตุ้ย พี่น้อง พี่น้องป้องปาย มาสะออนอันนี้นำกันเนี่ย เป็นไงนี่ สิเอาได้บ่นี่ คือสิเอาบ่ได้ดอกค่ะ นี่ ไปแล้ว อ่อนแล้วค่ะ เอาก็สิ คันสิได้ก็ได้แต่ขา ป๊าด ลาวคือมางามแท้ เป็น เอาบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอถ่ายรูปลาวซื่อๆดอก แต่ว่าขานี่ย่างแซ่บเป็นตาหน่ายเด้อ โอ้ ข้อยก็ซ้ำ โอ้ ข้อยก็คำถืกแต่สนายเหลือน้อย ขานี่ย่างแซ่บเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องค่ะ ขายังแน่นๆอยู่ค่ะ แต่สิบ่เอาแล้วดอก ให้ลาวตั้งอยู่นี่ ให้ลาวขยายพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะเนาะ จะมางามแท้อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอานั่น ใส่ถุงมือข้างหนึ่ง ข้างเอาข้างบ่ใส่มาเก็บอีกแล้ว นี่ค่ะ ไปจ้า นี่ค่ะ โอ้ย ขาไหม ขาอวบอวบจ้ะ ไปต่อจ้ะ นี่ค่ะ คลิปแรกๆ แรกๆ ที่ดอกน้อยๆ งามๆ เนาะค่ะเนาะ มีผู้เขาเจ้าเข้ามาเบิ่งใหม่ เขาเจ้าก็ว่า อุ้ย ดอกเล็กๆ ก็เอา ยายตามักกินดอกเล็กๆ เด้อค่ะเด้อ ยายตาบ่ได้มักกินดอกเฒ่าๆ ค่ะ คนไปเก็บก็อยากกินดอกน้อยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อยากกินดอกใหญ่จ้า นี่ค่ะ ส่ำนี่พอดีพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดขาจักคำเด้อค่ะเด้อ หอมเน้นเป็นกระดันบ่ นะ ไปต่อเลยจ้ะ อวบอวบอ้ออ้ออ่อนอ่อนจ้ะ นี่พี่น้องค่ะ ไปจ้ะ อวบอวบอ้ออ้ออ่อนอ่อนจ้ะ นี่พี่น้องค่ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ ปานกำลังว่าสิเหยียบ โอ้ย ข่อยก็เลยนะ โอ้ย ดอกนี่แม่ ใส่ตัวซอยซะแล้ว มันอยู่เลิกโพด โอ้ย นั่น ฮากเลิกพี่น้องค่ะ เด้อค่ะเด้อ อยู่ในดิน คักเลยอยากเหลียงค่ะ ดอกนี้งามๆเลยพี่น้องค่ะ งวดนี้สิเอาไปเซ็ตเอาเด้อค่ะเด้อ เซ็ตเอาแล้วก็ผ่าใส่ช่องฟรีซค่ะ เห็ดงามๆสวยๆแบบนี้ ใครไม่เก็บก็วินแล้ว ดอกนี้อยากแมงค่ะ วันนี้เราคัดหน่อยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าคันเห็ดหลายมันหนักพี่น้องค่ะ ไปต่อจ้า นี่ค่ะ อ่อนๆอวบๆจ้ะ โอ๊ย นี่ค่ะ สงสัยเมื่อวานนี้เพิ่งมา โอ๊ย โอ๊ย ดอกนี้เน่าไม่ได้ ต้องดอกนี้สิ นี่ค่ะ ไปต่อเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ว่าสิตั้งกล้องตัดขาให้เบิ่งงามๆนี่ ตั้งบ่ได้ซ้ำค่ะ เดี๋ยวไปหาหม่องตั้งหม่องใหม่ก่อน อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย งามๆพี่น้องค่ะ คุณดอกหนึ่ง อันนี้ มื้อนี้พาเก็บซ่าๆเนาะค่ะเนาะ ซ่าๆ งามๆเลยจ้า คราวเดียวได้หลายเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ตาย ฟงกระดองกระแดงเลย โอ้ย เฮ้ยเนาะ ที่มันอยากหัวสักหัวเสียบเนาะ สั่งบ่ ขึ้นมาดีๆ งามๆ เขียมๆ พุ่นดอกหนึ่ง จ้า เดี๋ยวต้องหาหม่องตัดขาค่ะ ดินบ่ทันได้เสมออยู่ ยายตาละเดียงเดิกเดียงดากอยู่เดี๋ยวนี้ พี่น้องค่ะ เสร็จละ เดี๋ยวเห็นทางใดแวบๆ ต้องหันลึดตัวเจ้าของอีกแล้ว นี่ค่ะ ไปนี่ อันนี้ป่าใกล้บ้านเด้อค่ะเด้อ ป่าใกล้บ้าน เฮามาได้ซุมื้อค่ะ มาได้ซุมื้อ มันก็เลยบ่ได้อันนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้อันกังวลว่าบ่เฮิงเฮาสิได้ไป เพราะว่าป่าที่แรกๆ ดอกน้อยๆ งามๆ นั่น ป่าใกล้บ้านเด้อค่ะเด้อ ขับรถไป 2 ชั่วโมง ไปกลับ 4 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ผู้จังหนึ่งว่า คือบ่เก็บไว้ ถ้าเก็บมื้อลุนบ่ได้ไปค่ะ เนาะ เข้าใจตรงกันเด้อค่ะเด้อ ถึงอีกอย่างหนึ่ง ยายตามักกินเห็ดดอกน้อย โอ้ย อันนี้เน่า ดอกเฒ่าบ่กินเด้อค่ะ อย่าวางสั้นซี่เถาะ มันเป็นเอเละ คันซ้ำนี่แซ่บนี่ ซ้ำนี่แซ่บเนาะค่ะเนาะ คันใหญ่กว่านี้ คันได้บานแล้วนี่บ่แซ่บเด้อค่ะเด้อ นี่ ซ้ำนี่มันก็แซ่บเด้เนี่ย บ่แม่นว่ามันน้อยเด้ คันผู้ใดมักกินดอกเฒ่าๆ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ยายตาไม่ได้ชอบจ้า ยามเก็บนี่ม่วนเพิ่นละดอกใหญ่พี่น้องค่ะ แต่ว่ายามกินนี่มันบ่แซ่บ มันบ่คือตะเอาะตะแอะเด้ พุ้น พุ้น โอ้ย เจ้าก็ติดกัน เห็ดแฝบจ้ะ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย มาเลย เก็บอย่างเดียวไม่สนกับโรคฟันผุจ้าใช่ละ เพราะหันเห็นตู้คูจังใดตัวเจ้าของอีกดิ เก็บอย่างเดียวจ้า ค่ะ ค่ะไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหมุนกัน นี่ค่ะ มีอีกไหมคะ โอ้ย เสร็จละเป็นดอกหนึ่งทั้งนี้บ้างกัน นี่ค่ะ โคตรโพบักโมกแดงจ้า นี่ค่ะกลุ่มเดียวไปต่อจ้ะ โอ้ยแบบสบายสบายอีกแล้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อุ่มเดียว นี่ค่ะ ขอโทษค่ะลืมเปิดแฟลชอีกแล้ว มืดอึคืออีขี้บ่พี่น้อง โอ้นะโอ้ยนี่แหละคันสิเอามีดส่วนเลยกะ อันนี้ คันนั้นหักเลิกแล้วก็คอหักคอเวียง เฮ้ยเนาะเจ้าก็ได้ นี่ค่ะ ไปต่อจ้า พี่น้องค่ะ งามบ่ ตั้งเฮ็ดโคโมอยู่บ้าน นางงาม เบิ่งสองดอกนี่บัด เบิ่งสองอันนี้ ดูค่ะ พาเข้าป่ายามมื้อเช้าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ แมลงมีแขก ตื่นเช้ามาเข้าป่าเลยจ้า บ่แม่นหยังเด้ค่ะบ่ายมาเที่ยฝนตกเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า โอ้ย เป็นดอกหนึ่งค่ะ เห็ดนี่ใหญ่ไวเด้อค่ะเด้อ ข้ามคืนก็โตแล้วจ้ะ เก็บข้าวเดียว สิครึ่งกระตาแล้ว ข้ามคืนก็ใหญ่แล้วค่ะ บ่ต้องรอ2มื้อ3มื้อค่ะ2มื้อ3มื้อ ปล่อยแล้วเป็นผีเฝ้าป่าไป คันพอ2มื้อ3มื้อเน่าหมด เห็ดเผิ่งเนาะค่ะเนาะ เข้าใจตรงกันจ้า ผู้ที่หนึ่งว่าจ่งไว้2มื้อ3มื้อจั่งมาเก็บ มาเก็บเอาวิญญาณเหรอคะ ผู้ที่หนึ่งอาจจะบ่เคยเก็บเห็ด อุ้ย โอละนอกระโทห้าง ขา อึบ ดอกหนึ่งค่ะ อุ้ย หลายๆ พี่น้องค่ะ เอ้ย อาภาคือนานได้มาแท้ ไปตัดขาเทียเดียวค่ะ มันคล้อย มันคล้อย มันสั้นกิ่งดิ่ง นี่สองดอกนี่ค่ะ มันสั้นกิ่งดิ่งจ้ะ เอ้า ลักมีแฝดกะบ่บอก ไม่ส่งเสียงน้อย ช็อตนี้ต้องขยาย ภาพนี้ต้องขยาย อุ้ย ดอกนี่อ่อนๆ แต่เน่าน้ำพูน สองสามดอกหนึ่งอยู่เทิงๆ ค่ะ เห็นแม่พญานี่บางหัน ก็เลยมา ภาพนี้ต้องขยาย แม่เบิ่งแน่ค่ะ น้องสาวหล่าเซเลอร์มูนได้กินสมใจแล้ว นางมักกินเห็ดป่านี่ รู้จักป่านี่ก็ย้อนนาง นางบอก นาง นี่ค่ะ มันว่ามันเห็นสองดอกหนึ่งอยู่ข้างล่าง ไปเอาขึ้น นี่ค่ะ นี่ บักนี่ ไปต่อจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อกันแบบฟินๆ เลยจ้า นี่ค่ะ เห็ดคู่หูอยู่ โอ้ย คันพันขาเตี้ยๆ สิ คันใหญ่ขึ้นมาสิก็ใหญ่เนาะค่ะ ดอกใหญ่ แต่ว่าคันดอกใดที่บ่ใหญ่ก็คือ แคะแล้วก็บานไปเลย โอ้ย ฮ้อนเอา ฝัง โอ้ย ดึงบ่ขึ้น โอ้ย ออกก็แน่งามไหมเอ้ย เจ้าก็ โอ้ย โอ้ย คือเลิกแท้ หักเลย มึงนี่ค่ะ ไปต่อจ้ะ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ฟินๆ อีกแล้วจ้า นี่ค่ะ พุ้นดอกหนึ่งอะ ดอกนี้ก่อน แบบสบายสบายอีกแล้วจ้ะ โอ้ย ยายตาฮ้อน มาจ้ะ ห้องนี้มีห้องตั้งค่ะ ตัดได้ โอ้ย แมง แมง แมงจังซี่ เอาไปใส่ช่องฟรีซสดๆ บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตตัดออกเยอะๆ เลยจ้า อันนี้ก็เป็นฟองน้ำค่ะ เป็นฟองน้ำ อันนี้ก็เป็นบัวบัว จักก็เป็นได้ โอ้ย แมงขานี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องค่ะ แมงจ้ะ มาค่ะ ตัดขาเห็ดได้หม่องตั้งกล้องแล้ว หอมเหลืองๆ หอมเป็น โอ้ แม่ลูกข่อยร่วง ฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะ เอาเห็ด เอาฝน นี่ไงค่ะ เหลืองๆ เราต้องเอาออกให้หมดเด้อค่ะเด้อ สิเต็มตาแล้วพี่น้องค่ะ ก็เลยหาหม่องตัดขา เพราะว่าหนัก เพราะว่าดอกจั่งหนึ่งมันก็บ่ได้หมดเนาะค่ะเนาะ เห็นเฮางัดขึ้นงามๆ บางจั่งงามอีหลี บางอันก็แบบเบาค่ะ เบา นี่ ฟังเสียงนะคะ เห็นบ่ ก็เลยเอาไปบ่ได้ค่ะ เอาไปไม่ได้ เอาไปไม่ได้ จั่งซี้ แก่นคูลูค่ะ เห็นบ่ งามๆ อันนี้อยู่ในดินโพด นี่แหละผลดีของการเข้าป่าแต่เช้า โอ้ย เหลืองๆ เฮาก็เอาออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาสิไปแช่สด บ่งามค่ะ เอาไปจั่งซี้แล้ว แล้วก็เอาผ้าเปียก ผ้าจุ่มน้ำเช็ด อันบีบหมาดๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เช็ดดีๆ ค่ะ เช็ดดีๆ แล้วก็ผ่าใส่ช่องแข็งเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ กลับบ้านเฮาก็สิมีเห็ดสวยๆ สดๆ ไปสู่กันกินพี่น้องค่ะ อยากให้กินเลยค่ะ อยากให้กิน อยากให้กินเด้อค่ะเด้อ เห็ดหลายๆ มันเป็นตาสะออนค่ะ อยากให้คนมักเห็ด ได้กินเห็ดงามๆ แมง เห็นตัดเอาหลายๆ ที่บ่ต้องดราม่าเด้อค่ะเด้อ มันเหลืองจ้า เบิ่งแหน่ บางเทื่อกล้องมันสิบ่ซูมจุดให้เนาะค่ะเนาะ คนย่างเก็บหังเมื่อย หังอันนี้เสียดายเห็ดให้ค่ะ ถึงยายตาบ่แม่นมักกินเห็ด แต่ก็บ่ได้เก็บถิ่มเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เก็บทิ้งเก็บขว้างค่ะ พี่น้องถ้ากินบ่อึดอยู่เดนมาร์กนี่ก็ ผู้เขาเจ้ามาบ่ได้ เฮาก็เก็บเพื่อเพิ่นเนาะค่ะ น้องนุ่งไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน มักกินเห็ด เฮาก็เก็บไว้ให้ คือจังน้องสาวลาเซเลอร์มูนเพิ่นก็ว่า ยายเก็บไปได้หลายนะยายพี่สาวสิมาจากฝรั่งเศส เลยว่าได้เลยค่ะ โอ้ยเหลืองค่ะเหลืองเบิ่ง หนอนเจาะเด้อค่ะเด้อ ไม่ดราม่านะคะยายตาก็ไม่อยากกินหนอน ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ๆเพิ่นบ่เข้าใจดอกค่ะ ว่า ป่าบางป่าน่ะมันย่างยากแล้วก็ป่าไก่ที่เราไปเก็บ มีแต่ว่าวันหลังมาเอาขับรถไปกลับ4 ชั่วโมงนะคะวันหลังมาเอา มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ สวยๆจ้ะ มื้อนี้ใจเย็นๆเนาะพี่น้องค่ะ เอาว่าปีนี้ล่ะเอาปีนี้ล่ะปีนี้ สิพยายาม ถ่ายดีๆอันนี้เน่าค่ะตัดทิ้มหมดนะคะนะ ขาเน่าน้ำแล้ว คันป่าใดบ่มีผู้อื่นมีแต่ไทยเจ้าของมันก็สิแค่คอยเฮ็ดจั่งซี้ให้ได้ค่ะ แต่ว่าคันป่าใดมีคนเราก็มาตัดขาบ้านเนาะค่ะเนาะ เข้าใจตรงกัน อยากได้เห็ดไปตากไปแช่ฟรีซไปฝากพี่ฝากน้องนี่แหละค่ะ อันนี้เหลืองค่ะ น้องสาวอยู่ฝรั่งเศสกะ ยายตากมาให้กินน้ำแน่ โอ้ย โอ้ย แมงเจาะแมงเจาะ โอ้ยเบิ่งแหน่ จังสิเอาบ่ได้เด้อค่ะเด้อนี่หนอนจอหนอนไส้แล้วนี่ ขานี่เอาบ่ได้แล้วค่ะ ไปนิดเดียว นิดเดียวก็เฉียวไล่ เนาะพี่น้องค่ะได้หมดถ้าสดชื่น ได้หมดจ้าโอ้ลูกข่อยเฮีย ลูกข่อยกระโปงกระเปง มาลงมาเลง ตามสไตล์ยายตาจ้ะ ยายตาพาทำพาเลาะกระเลิง จับสวยๆพี่น้องค่ะมันจังได้ย่างป่าใหญ่อยู่ค่ะ ป่าใหญ่ย่างผู้เดียว อาพามาแล้วอาพาอยู่ส่วนพูนว่าสั้น ป่านี่ก็สิใช้เวลาจัก3ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ 3-4 ชั่วโมงจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็มันสิไปป่าอื่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปป่าอื่นบ่ได้ เพราะว่าป่าหนึ่งป่าหนึ่งคันเห็ดหลาย เฮาใช้เวลาโดนอยู่เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าสิอันน่ะ กับอีกอย่างหนึ่งสิให้ขี่รถหาคืออันน่ะ เพิ่นว่าอั่น ถ้าไม่ได้ป่าใหม่ก็ขับรถไปป่าอื่น บางเทื่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา เฮาก็บ่อยากย้ายเนาะค่ะเนาะ เห็ดเต็มตาขี่มอเตอร์ไซค์มันก็ไปยากเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ ไปต่อค่ะ คลิปสิยาวโพด พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ยายตาสิพาย่างต่อ คันได้ก็สิได้เก็บให้กันเบิ่ง แต่ก็คิดว่าสิได้ค่ะ ไปค่ะ เบิ่งในเห็ดเฮาได้ จะเต็มตาแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้า EP 2 สวัสดีค่ะ